ครับสวัสดีนักเรียนชั้นป สาม ที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้พบกับครูแจ็คอีกครั้งในรายวิชาประวัติศาสตร์ เราก็ยังอยู่ในบทที่สามครับ เรื่องบรรพบุรุษไทย ส่วนบุคคลสำคัญที่เราจะเรียนวันนี้นะครับ คือเรื่องของพระยาพิชัยดาบหัก เดี๋ยวเนื้อหาจะเป็นยังไงเราไปเริ่มเรียนกันเลย ครับประวัติของพระยาพิชัยดาบหักนะครับ พระยาพิชัยดาบหักเป็นทหารเอกคนสำคัญของพระเจ้าตากสินมหาราช ท่านมีความกล้าหาญในการสู้รบและมีความซื่อสัตย์ต่อเจ้านายนั่นก็คือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พระยาพิชัยดาบหักมีชื่อเดิมว่าจ้อย บ้านอยู่ที่เมืองพิชัยนะครับ ปัจจุบันก็คือจังหวัดอุตรดิตถ์ เกิดในสมัยอยุธยาตอนปลาย ซึ่งตรงกับรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ในวัยเด็กได้เรียนหนังสือกับพระครูวัดมหาธาตุเมืองพิชัย จนรู้หนังสือและมีความสามารถในเรื่องหมัดมวย ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นนายทองดีและเริ่มอาชีพชกมวยเพื่อหาเงินเลี้ยงชีพ จนมีชื่อเสียงอยู่ในเขตเมืองลับแล ทุ่งยั้ง สว่างคบุรี และเมืองพิชัย ปัจจุบันนะครับสถานที่ดังกล่าวก็คืออำเภอหนึ่งในจังหวัดอุตรดิตถ์ ต่อมาได้เรียนวิชาฟันดาบและมวยจีน ซึ่งฝีมือเป็นที่เลื่องลือมาก นายทองดีรู้จักกับพ่อค้าชาวจีนคนหนึ่งซึ่งเดินทางมาจากเมืองตาก พ่อค้าชาวจีนเล่าให้นายทองดีฟังว่าพญาตากเจ้าเมืองตากนิยมคนดีมีฝีมือ นายทองดีจึงเดินทางไปที่เมืองตาก วันหนึ่งมีการแข่งขันชกมวย นายทองดีได้ชกมวยกับครูมวยที่มีชื่อเสียงของเมืองตาก ผลปรากฏว่านายทองดีเป็นฝ่ายชนะ พระยาตากจึงให้รางวัลและชวนเข้ารับราชการอยู่ที่เมืองตาก จนได้รับบรรดาศักดิ์เป็นหลวงพิชัยอาสา เมื่อครั้งเสียกรุงศรีอยุธยาให้แก่พม่าเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ หลวงพิชัยอาสาเป็นทหารเอกผู้หนึ่งที่ได้ร่วมรบ ร่วมสู้และกอบกู้เอกราชร่วมกับพระเจ้าตากสินมหาราช ครับผลงานสำคัญหรือวีรกรรมที่สำคัญของพระยาพิชัยดาบหัก เมื่อครั้งที่กรุงศรีอยุธยาเสียให้แก่พม่าเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ พระยาพิชัยในขณะนั้นมียศเป็นหลวงพิชัยอาสา รับราชการอยู่ในสังกัดของพระยาตาก ซึ่งต่อมาก็คือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ได้เข้าร่วมกับกองทัพของพระยาตากขับไล่กองทัพพม่า จนออกไปจากกรุงศรีอยุธยาประสบผลสำเร็จนะครับ เมื่อวันที่ หก พฤศจิกายนนะครับ หลังจากเสียกรุงได้ เจ็ด เดือนนะครับ หลังจากที่พระเจ้าตากสินมหาราช ทรงกอบกู้เอกราชสำเร็จ และได้สถาปนาเมืองหลวงแห่งใหม่แทนเมืองหลวงแห่งเดิมนะครับ ชื่อว่ากรุงธนบุรี พระเจ้าตากสินนะครับได้ให้พระยาพิชัยดาบหักนะครับ เข้ารับราชการมีส่วนร่วมในการรบสงครามสำคัญต่างๆหลายครั้ง เช่นสงครามกับพม่า และการปราบปรามชุมนุมต่างๆที่ตั้งตัวเป็นใหญ่ในหัวเมือง ต่อมาพระยาพิชัยได้เลื่อนบรรดาศักดิ์เป็นพระยาศรีหราชเดโชชัย เจ้าเมืองพิชัย ปัจจุบันอยู่ในจังหวัดอุตรดิตถ์ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบสี่ กองทัพพม่าได้ยกทัพมาตีเมืองพิชัย พระยาพิชัยได้นำกองทัพต่อสู้อย่างเข้มแข็ง พระยาพิชัยได้ใช้ดาบคู่ไล่ฟันทหารพม่าจนดาบหัก แต่ท่านก็ยังคงใช้ดาบนั้นต่อสู้กับทหารพม่าต่อไป จนกระทั่งกองทัพของพม่าต้องล่าถอยไป พระยาพิชัยได้รับการยกย่องในเรื่องของความกล้าหาญ และได้รับสมญาว่าพระยาพิชัยดาบหักตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ต่อมาพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือรัชกาลที่หกของราชวงศ์จักรี ได้พระราชทานนามสกุลให้แก่เชื้อสายของพระยาพิชัยว่าพิชัยขัดคะ เพื่อเป็นอนุสรณ์แก่พระยาพิชัยดาบหัก ต่อมาชาวเมืองอุตรดิตถ์ร่วมกันสร้างอนุสาวรีย์พระยาพิชัยดาบหักขึ้น บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดอุตรดิตถ์เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งวีรกรรมของท่าน โดยสร้างเป็นรูปพระยาพิชัยสวมชุดนักรบ มือถือดาบสองข้าง โดยดาบข้างขวาหัก พระยาพิชัยรับราชการด้วยความซื่อสัตย์และจงรักภักดีต่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเป็นอย่างมาก โดยมีเหตุการณ์หนึ่งในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก เมื่อได้ทำการ ปราบดาภิเษกนะครับ สังหารพระเจ้าตากสิน และก็ได้ทรงถามพระยาพิชัยว่าจะมารับราชการกับพระองค์หรือเปล่านะครับ พระยาพิชัยตอบว่าในชีวิตของข้ามีเจ้านายเพียงผู้เดียวนั่นก็คือ พระเจ้าตากสินจึงทำให้รัชกาลที่หนึ่งไม่มีทางเลือกนะครับ ก็เลยทำการประหารพระยาพิชัย พระยาพิชัยท่านจึงได้รับการยกย่องเรื่องความซื่อสัตย์และจงรักภักดีต่อเจ้านายเพียงพระองค์เดียวนั่นก็คือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนั่นเองนะครับ ครับก็จบเนื้อหาไปแล้วนะครับสำหรับ เรื่องของพระยาพิชัยดาบหักนะครับ เมื่อนักเรียนดูคลิปวิดีโอเสร็จแล้วนะครับ ให้เรียนทำใบงานประวัติศาสตร์ใบงานที่เก้าต่อได้เลยนะครับ ก็คือจะเป็นเรื่องของพระยาพิชัยดาบหัก โดยคำถามมีทั้งหมดอยู่สามข้อนะครับ ข้อที่หนึ่งก็คือพระราชประวัตินะครับ โดยย่อของพระยาพิชัยนะครับ ข้อที่สองผลงานที่สำคัญให้นักเรียนยกมาหนึ่งผลงานนะครับ และข้อที่สามคุณธรรมที่ควรเป็นแบบอย่างของพระยาพิชัย เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วอย่าลืมเขียนชื่อ นามสกุลแล้วก็เลขที่ชั้นให้เรียบร้อยนะครับ ก็อย่าลืมทำงานตามที่ได้รับมอบหมายนะครับ วันนี้คุณครูก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ